ก็ยังคงมองเหมือนเดิม ไม่ต่างจากตอนที่เล่นพลูโต มันควรเป็นเรื่องปกติได้แล้วในสังคม แต่ก็ยังมีอีกคนกลุ่มหนึ่งหรือว่าหลาย ๆ กลุ่มที่แบบเขายังไม่รู้เรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะได้รับบทใน May Girls Rule เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนที่ทำให้คนเข้าใจความรักมากขึ้น
เอ่อสำหรับน้ำตาล น้ำตาลเป็นคนที่ใช้ชีวิตคลุกคลีกับเพื่อนๆ หรือคนในสังคมที่เป็น แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเลยมองทุกอย่างอย่างเข้าใจและเป็นเรื่องปกติ ซึ่งพอตัวเองได้มีโอกาสมารับบทบาทหน้าที่ตรงนี้ ซีรีส์เรื่อง Pluto ประเด็นใหญ่ๆ ก็อย่างที่บอกว่ามีเรื่องของ Universal Design การใช้ชีวิตของคนพิการเข้ามาผ่านความรักของเจ้าหญิงกับเจ้าหญิง ซีรีส์เรื่อง Girls Rule ก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ก็จะใส่ประเด็นต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นผ่านเรื่อง Girls Rule โดยที่เราก็จะเล่าเรื่องในความสัมพันธ์ที่เป็นหญิงหญิงอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้ำตาลน้ำตาลมองว่าเรากำลังจะมีสมรสเท่าเทียมแหละนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆที่มนุษย์ทุกคนจะเท่าเทียมกัน ซึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดนั่นคือเรื่องของความรัก มันไม่ใช่แค่ความรัก แต่มันคือการเป็นอยู่การใช้ชีวิตสิทธิในหลาย ๆ เรื่องในสังคมที่จะเท่าเทียมกับมนุษย์ทุกคนหลังจากนี้ ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีที่ประเทศเราได้เปิดกว้างตรงนี้แล้ว และถามว่าในฐานะเราที่กำลังทำซีรีส์เนี่ยแล้วจะมีเรื่อง Girls Rule อีก เราจะให้อะไรกับสังคม อย่างที่น้องฟิล์มบอกว่ายังมีใครหลาย ๆ คนที่อาจจะยังไม่ชินกับการเห็นหญิงรักหญิง
อือหือ
ซึ่งแน่นอนประเด็นตรงนี้รวมไปถึงพลูโตด้วยเรากำลังจะเล่าผ่านซีรีส์เพื่อให้ทุกคนไม่ได้รู้สึกว่าชินกับการเห็นนะ แต่เป็นการเข้าใจถึงความรักของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเท่านั้นเองค่ะ
เข้าใจ